เออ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  โดนลุมโดนลุมโดนลุม โดนลุมแล้วมิสแกรนด์สุรินทร์โอ้โหยกขาสูงโอ้โห โอ้โหอาควานก็กระโดดด้วย อ่ะควานแจ็คเอา ย่ามอาจารย์มาแล้วนะคะ อะไรอยู่ในย่ามของเราโอ้เขาเปลี่ยนกระเป๋าแล้วนะคะ เขาหอบอะไรมา บอกพลอยเขาได้มงกุฎมา มาแล้ว บอกพลอยบุกหนักมากดูสองทายาทร่วมมือร่วมใจกันเดินตามควานแจ็คแล้วนะคะ เอา บอกพลอย ควานแจ็คโดนลุมแน่วันนี้ ขายอะไรครับน้องควานแยมเซล ขายอะไรดิ อีพลอยก็มาแล้วนะคะ โดนลุมโดนลุมโดนลุม โดนลุมแล้ว ใบใหญ่ซื้อใหม่เลยนะกระเป๋าย่ามเรา ดูก็เดินพากันเดินตามโอ้ย ทำไมยายบอกรู้ว่ามีของกินน่าจะกลิ่นนะคะน่าจะกลิ่นเดินตามเลย เดินช้างลูกพ่อค้าขายอะไรคะวันนี้ ขายอ้อยเลี้ยงสร้างนะ
เอามะม่วงเลี้ยงช้างนะครับมะม่วงเลี้ยง
ขายมะม่วงเลี้ยงสร้างก็
มะม่วงเลี้ยงช้างนะครับมะม่วงนี่นะครับผม หรือว่าจะเอากล้วยเลี้ยงช้างก็ได้นะครับ เราวันนี้เราก็มีกล้วยมาเหมือนกัน
มีกล้วยมาด้วยนะคะ โชว์หน่อยค่ะช้างโชว์หน่อย อันหนึ่งจะ เอ๋ โชว์แล้วนะคะสูงแล้ว โอ้นี่นะคะลานแสดงของเราคือข้างหลังนี้นะคะ นี่นี่โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็ว นี่นะพลังมะม่วงมาแล้วนะคะเดี๋ยวขอดูขากลับนะคะขากลับ มาแจ้ง โอ้ โห โอ้กระเพื่อมทั้งตัวเลยนะคะ ต่อไปศูนย์ต้องทำที่พักเพิ่มใช่นะคะ ข้าวเหนียวด้วย เอ้ยนี่โชว์ใหญ่เลยโชว์ใหญ่เลย โชว์ใหญ่เลยนะคะ กรุณาเก็บเม็ดมะม่วงด้วยนะคะ <laughs> นี่ดูบักอึ่งดูบักอึ่งแย่งซีนแจงนี่ มิสแกรนด์สุรินทร์โอ้โหยกขาสูงโอ้โห โอ้โหอาควานก็กระโดดด้วย <laughs>
ถ้าไม่ให้บอกเลย
ให้บอกกินด้วย
ไม่บอกเราไม่สอน ดูเขาต้องดึงไว้เลยอ่ะ
นี่ เออเออ เออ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  กระโดดไปนู่นแล้วนะคะ โอ้สุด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  โอ้ นี่นะพลังมะม่วงนะคะ นี่ เต้นไปด้วยกินด้วยนะมันก็จะมีแรงอย่างนี้นะคะ ไอ้เหี้ย เหี้ย วันนี้เต็มที่เลยนะคะจุ๊บแจง ตะลึงทั้งลานแสดงนะคะตัวอะไรกระโดดมา นี่ดูเตะขาแรงมากโอ้โหโอ้โห โอ้ ขาแทบหลุดนะขาแทบหลุด <laughs> รู้ด้วยนะว่าเพลงจะจบแล้ว
โอเคครับประมาณนี้นะครับบูหลวงครับฮูราฮุนะครับเอ็กซ์ไซส์ช่วงแรกครับผม
นี่ รู้ด้วยนะว่าเพลงจะจบแล้วส่งห่วงให้พ่อเลย ใช่นะต้องหยอดเหรียญเรื่อยๆโอ้
แอคไซส์ช่วงที่สองครับแดนๆกันหน่อยฮะ
มะม่วงกวนมาแล้วนะคะ มะม่วงกวนเดี๋ยวกำลังแกะอยู่แจ้ง
โอเคทุกท่านพร้อมยัง เอาเลยเนาะอ่ะลุยกันต่อกันแล้วครับผมแดนโชว์ครับ
อ๋อพี่ยอดมาแล้ว เอา
<laughs>
เขากำลังลุมกินกันอยู่ตรงนั้นนะคะ อ้าว มาทางนี้นะคะทุกคนค่ะ นี่ดูพี่ยอดก็เต้นแจ้งสู้พี่ยอดได้แน่นอนวันนี้ วันนี้จุ๊บแจงเราสู้ได้แน่นอนนะคะ มา มา มาเลย เออ สู้ได้แน่นอน เอาเอา นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าสู้ได้
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
อะไรเนี่ย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
เออช้างหยอดเหรียญช้างหยอดเหรียญ นี่นี่นี่สี่เชือกนี้นะคะบอพลอยจุ๊บแจงยอด โชคแล้วก็สุพจน์โอ้ห้าเชือกนะห้าเชือก นี่สุดยอดเลย
เจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หาไกลคันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
เต้นไปอ้าปากไปนะคะ <laughs> นี่วันนี้สู้พี่ยอดได้นะวันนี้สู้ได้ อ่า
ส่วนเจ้าไปลงชมลงจากเวลาไปละนา
ดูโบเราก็โยกไปโยกมานะโบเรา
ตาเสียงน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแดงมันอาจสิเกิดอยู่ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
หยอดเหรียญแล้วนะคะหยอดเหรียญแล้ว นี่ท่าดักแดกท่าดักแดกกวากกวาก ดูพี่ยอดงัดงัด
ไปหาหน่อไม่กับพอดีใกล้ได้แย่งเจ้าบ่มีไผทอ
วันนี้ทรายไม่ดูดนะ วันนี้แสดงเต็มที่มากนะคะจะทิงจาออกมาเลย กระโดดกบออกมาเลยนะคะวันนี้
โอเคครับผมขอเสียงปรบมือ
เย้
น้องช้างทุกชื่อครับสุดยอดน่ารัก
นี่เอามะม่วงรางวัลรางวัลรางวัลนี่
สำหรับแม่ค้าจ๋าคนไหนที่
รางวัลรางวัล
บ้างครับคุณตาเขาถาม
รับไปจ้าหนึ่งลูกสุดท้ายของเรา
จะมีถึงไหม
อันนี้ก็
นับกันครับดูครับผม
อ้ำนี่นะคะรางวัล
คุณตาแบงค์ย่อยนะครับน่าจะให้รางวัล
<laughs> บ๊ายบาย มีเหลือให้หนูบ้างไหมคะ
60 อะไรฮะ
ดูขายเม็ดไว้
โอเคครับผม แจกเลยครับ
<laughs>
ดูแต่ละเชือกนะครับคุณตาดูแต่ละเชือกครับผมมาเดินไปถึงไหน
แจงเก็บย่ามเองแล้วนะคะ
ว้าว ตอนกลางตอนน้ำบึ้นก็แล้วน้องมาน
ควาญแจ็คโดนลุม
ก็ยังว่าโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ควาญแจ็คโดนลุมควาญแจ็คโดนลุม
ช้างเราวันนี้ก็10กว่าเชือก10 เท่าไหร่ 17 นะเมื่อกี้นะ 17 18 นะครับเพราะว่าให้ได้ 5เชือกเอาไปก่อน 5 เชือก
เก็บย่ามให้ด้วยนี่ วันนี้เอาไป 1,000 คะแนนเลยขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณน้ำใจครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ หมดแล้วหมดย่ามแล้วพับย่ามเก็บจ้า เก็บเม็ดด้วยค่ะเก็บเม็ดด้วย เก็บเม็ดด้วยค่ะ เก็บเม็ดกลับไปด้วย นี่เขามีถุงมานะคะถุงนี้คือเอามาเก็บเม็ดมะม่วงโดยเฉพาะเลยนะคะ <laughs> ป๋า